สวัสดีครับ วันนี้ก็มีมีดมานำเสนอนะครับ รีวิวมีดกันนะครับ ก็มีฝักด้วยนะครับ มีฝัก อย่างสวยงามนะครับ ฝัก ก็มี เข็มขัดรัดเอว นะครับสำหรับรัดเข็มขัดนะครับ คลิปรัดเข็มขัดนะครับ น้ำหนักประมาณ 6 ขีด นะครับ น้ำหนัก 6 ขีด นะครับ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ เป็นด้ามประกบนะครับ ด้ามไม้พยูง มีลูกปัดห้อยด้วยนะครับ ตัวมีดนะครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ นะครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบขัดขาวนะครับ มีรอยตามดอยู่นิดนึงนะครับ ขัดออกให้หมดนะครับ ก็นิดเดียวครับ คมก็ ตรงครับคมตรงดีนะครับ คมตรงดี สัน หนา 4 มิล นะครับ สันหนา 4 มิล ความกว้าง ของมีดนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 1 นิ้ว 6 หุน นะครับ ความยาวของใบมีด นะครับ 12 นิ้ว 2 หุน นะครับ 12 นิ้ว 2 หุน นะครับ ปักหมุดโมเสสให้ 3 จุดนะครับ แล้วก็หมุดทองเหลือง 1 จุด แล้วก็มี ที่รูร้อยเชือกนะครับ อีก 1 จุดนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้ว นะครับ ด้ามยาว 6 นิ้ว นะครับกำกระชับมือดี นะครับ เรามาดูความคมกันบ้างนะครับ คมหวานๆเลยนะครับ ครับ คมดีมากนะครับ <coughs> รับประกันความคมครับ สนใจก็ทักมานะครับ นี่เล่มนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ครับ ฝักก็แน่นดีครับ ครับ ก็ทำแบบ เป็นตามสไตล์ของตัวเองนะครับ <laughs> ตามดีไซน์ของตัวเองนี่แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ